กันเช่นเคยที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 วันนี้มีรถครอบครัวอีกหนึ่งคัน ที่น่าใช้มาแนะนำคือรุ่น Chevrolet TRAILBLAZER 2.5 LTZ เกียร์ออโต้ รุ่นนี้ตอนออกใหม่ ราคาล้านกว่าๆ เราขายราคาพิเศษเพียง 539,000 บาทเท่านั้น ประหยัดจากรถใหม่ถึง 70%ออปชั่นจัดเต็มน่าใช้มากๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถคันนี้กันจ้ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร Duramax กำลังสูงสุด 180 แรงม้า แรงบิด 440 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อหลัง LTZ 2WD ออปชั่น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light LED ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบกันสะเทือนปรับจูนเพื่อความนุ่มนวล Comfort Suspension ล้ออัลลอย 18 นิ้ว ระบบเบรก ABS EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC และ Traction Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และควบคุมความเร็ว ขณะลงทางลาดชัน HDC ระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง TPMS ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง จอสัมผัส IntelliLink 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนหน้าหลัง ความคุ้มค่า Chevrolet TRAILBLAZER 2.5 LTZ เครื่องยนต์ทน อึด แรงพอตัว เครื่องยนต์ 2.5L Duramax Diesel Turbo ให้แรงบิดสูงถึง 440 นิวตันเมตร เหมาะกับทั้งการขับในเมืองและทางไกล โดยเฉพาะสายลุยหรือบรรทุก อุปกรณ์ความปลอดภัยจัดเต็ม มีทั้ง ESC HSA HDC ถุงลม 6 จุด กล้องหลัง เซ็นเซอร์รอบคัน ได้มาตรฐานความปลอดภัย ใกล้เคียง SUV Premium ในยุคเดียวกัน ภายในกว้างสบายใช้งานได้จริง ห้องโดยสาร 7 ที่นั่ง เหมาะกับครอบครัว ระบบแอร์แยกโซนหน้าหลัง บวกเบาะหนังคุณภาพดี จอสัมผัส IntelliLink 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ใช้งานสะดวกทันสมัย ช่วงล่างแน่น นุ่มกว่ารถกระบะดัดแปลงทั่วไป ใช้งานทั้งบนทางเรียบและขรุขระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกล น้ำหนักดี ขับนิ่งไม่วอกแวก ราคามือสอง น่าคบ สนใจรีบติดต่อมานะคะ รุ่นนี้มาไวไปไวค่ะ สนใจติดต่อ 0896625545 ติดต่อ 063342666 เปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด